Hello what's up guys อยู่กับผมเจค Bon Ball นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship ที่คุณเห็นอยู่นี่ก็คือ interface หน้าตาของเกม Modern Warship ใน part หน้านะฮะ ในของเดือนตุลาคม เปลี่ยนไปมากเลยนะฮะ เหมือนอารมณ์แบบอยากจะทำให้เป็นสไตล์มินิมอลมากขึ้น แต่ผมดูว่ามันรกๆยังไงไม่รู้ <laughs> โอเค มีอะไรบ้างเราไปดูนะฮะ อย่างแรกเราไปดูร้านค้าก่อนเลยละกัน ร้านค้าเนี่ยก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเลย ไม่ได้ปีข้างในไม่ได้ปีอะไรเปลี่ยนเลยฮะ มีแค่ขวาบนที่เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนตลาด โอเค ตลาดก็จะ กดเข้ามาง่ายขึ้น ไม่ต้องกดซ้ายบนแล้วนะฮะ ก็ข้างใน market ตลาดมีแค่ด้านบนที่เปลี่ยนไปนะฮะ ไล่ทีละอย่างเลยจะได้ไม่งงนะฮะ แล้วก็สมัครพรรคพวกก็คือ clan เอามาไว้ข้างล่างแทนแล้วนะครับ โฆษณานะครับ 3 เดิม 3 จุดเหมือนเดิม ก็เล็กลงไม่เกะกะหน้าจอนะฮะ แล้วก็ อันนี้แพ็กเกจการซื้อของคน โปรโมชั่นต่างๆ หรือว่าคนเล่นใหม่นะฮะ อันนี้โปรโมชั่นเรือ ในเกม Modern Warship เรือใหม่นะ TF 2000 ซึ่งผมรีวิวไปแล้ว แล้วก็นี่เป็น interface การตั้งค่านะฮะ รู้สึกการตั้งค่าจะมีการเปลี่ยนนิดหน่อย นะ interface มีเปลี่ยนนิดหน่อยเท่านั้นเอง คิดถึงเสียงเกมยังไม่ได้ฟังนานแหละ นะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ จดหมายมาอยู่ขวาบนแทนนะฮะ แล้วก็เงินบอกจำนวนแบตเตอรี่แล้วก็เปอร์เซ็นต์ Wi-Fi ด้วยดีขึ้นเยอะนะฮะ แต่ก่อนไม่บอกนะ แล้วก็ด้านซ้ายบนนี่กดไม่ได้แล้วนะฮะ ต้องไปกดที่เลเวลแทน ก็จะเจอหน้าตาบอกสถิติของเรา บอกละเอียดขึ้นเยอะนะฮะ แต่ก่อนเป็นภาษาอังกฤษตอนนี้เป็นภาษาไทยเรียบร้อย อันดับ แล้วก็เพื่อน อย่างที่เห็นครับ ต่อมา เปิดเพื่อรับรางวัล ก็คือเจ้า เลเวล Battle Pass นั่นเอง ดูดีดูสวยขึ้นเยอะนะฮะ ไง ดูสวยขึ้นเยอะ ดูมีมิติขึ้นเยอะฮะ ไม่ดูแบบดอยแล้ว เจ๋งอะ แล้วต่อมาเป็นภารกิจรายวันฮะ ข้างใน interface ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ แชท ลองพิมพ์คำว่าสวัสดีสิ ยังเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นฮะ ยังเป็นเหมือนเดิมครับ สละไม่มีนะฮะ ว่าในยุคหาย ดูหน้า อ๋อถ้าเรากดตรงรูปคน3คนนะฮะจะขึ้นเพื่อนทั้งหมดเนี่ยให้กดมาชวนเพื่อนได้นะฮะตรงนี้นะฮะ แล้วต่อมาก็จะเป็น รูปลูกเต๋านี่ก็จะเป็น โหมดต่างๆในเกมนะครับ เหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนฮะ กด เพื่อต่อสู้ก็จะไปเกมด่วนให้เลยนะฮะ ต่อมาเป็น สมัครพรรคพวกบอกไปแล้วนะแค่นะต่อมาเรือฮะ ส่วนเรือโอ้โห interface เป็นไงที่ติดตั้ง ดูมินิมอลขึ้นเยอะนะฮะ ดูไม่ lag ตาดิ แต่อาจจะมี lag อยู่บ้างนะครับ นะ จะมี lag อยู่บ้างนะเครื่องผมนี่รู้สึกร้อนขึ้นเยอะเลย หลังจากที่ไม่ได้ร้อนมานาน ละเอียดก็บอกประมาณนี้ครับ มีการบอกอาวุธของพวกเครื่องบิน ด้วยนะดีนะครับถ้าบอกอาวุธอย่างนี้ก็ถือว่าเจ๋งดีแต่ยังไม่ได้บอกละเอียดมาก มีการบอกประวัติของ เฮลิคอปเตอร์หรือว่าอาวุธต่างๆด้วยนะครับ ดีมากเลย ดีดีดีอันนี้ดีถูกใจถูกใจ มีการบอกตำแหน่งตำนาน โอเคดีฮะดี เสร็จแล้วถ้าเกิดเราจะซื้อเพิ่มเติมเรากดที่ร้านขายอุปกรณ์ฮะ คราวนี้ก็จะเข้ามาลึกหน่อย อ๋อเราจะกดร้านขายอุปกรณ์เราสามารถซื้อจากหน้าเกมได้เลยฮะตรงร้านขายอุปกรณ์ก็จะโผล่มาที่ฮอเลย แล้วเราก็จะซื้อได้เลยนะครับ interface การซื้อก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้ เอ้ยไม่เห็นโดนแวบๆโดน tier 2นี่หว่า หลักๆประมาณนี้นะฮะ อ๋อถ้าเราจะซื้อของเราก็คือต้องกดที่เรือนะครับ แล้วก็กดไปที่อู่ อู่ไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย การจะซื้ออาวุธสักอาวุธหนึ่งเนี่ยคุณต้องเข้าไปลึกเลยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอู่ก็คือจะไปเรือที่เรายังไม่ได้ซื้อนะฮะ ซึ่งเป็นเรือลำนี้ ราคา55ล้านบาท เป็นเรือมาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวค่อยคุยนะฮะ ไปเรื่องอาวุธก่อนถ้าจะซื้ออาวุธคุณก็ต้องไปเลือกแท็บนั้นๆนะฮะแล้วกดที่ร้านค้าขายอุปกรณ์คุณถึงจะซื้อได้นะฮะ โอเคอันนี้ก็คือ interface ทั้งหมดเรามาไล่เรื่องเรือบ้างฮะเรืออะไรมาใหม่บ้าง จะได้ไปทีเดียวเลยแล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะฟิลเตอร์สามารถ แล้วมาตรงนี้ต่อนะฮะ ตรงนี้จะเป็นฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ขวาเนี่ยนะฮะ สามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นเรือประเภทไหนนะครับ อย่างเล่นเป็น Destroyer เราก็กดที่ Destroyer ได้เลย เรือบรรทุกเครื่องบินอย่างเงี้ยฮะ ประจันบานอย่างนี้ ก็จะสามารถเลือกได้นะฮะ ถามว่าดีไหมก็ดีนะฮะ เพราะว่าบางทีผมเลือกกิจกรรมมาเนี่ย บอกให้เพื่อนเลือก Destroyer ก็อาจบางคนอาจจะไม่เป็นนะฮะ บางคนอาจจะเป็นก็จะง่ายขึ้น แล้วก็เลือกประเภทของเรือนะฮะว่าตำนานแรอะไรอย่างเงี้ย คราวหน้าเรากัดกิจกรรมจะได้ไม่ยากนะฮะ ไม่ยาก ก็น่าจะง่ายเลย แล้วก็เลือกประเทศได้ด้วย เลือก tier เลือกคูณ2หรือไม่คูณ2ได้ด้วย อู้ ละเอียดเยอะฮะ ลองไปเล่นกันดูตอนอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นเรือ RF Admiral Base City นะฮะ อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัย เรามาบอกเรื่องอาวุธคร่าวๆก่อนที่เราจะไปเล่นจริงนะฮะ นะ ว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับเจ้านี่มี missile 2 burst นะครับ เป็นเรือ BP ของเดือนตุลาคมนะ missile 2 burst เหมือน Varyag เลยว่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปทรงมันก่อนดีกว่า รูปทรงมันเหมือน Varyag เหมือนกันนะ หรือไม่ก็หางโจฮะ เหมือนกันนะเนี่ย แต่ปืนคู่อยู่หน้าเลยโคตรเจ๋ง ปืนคู่อยู่หน้านะครับเพื่อนๆ อุ้ยอย่างเจ๋ง นะ missile 2นะฮะ ปืนอยู่ข้างหน้า2กระบอกเลย อย่างเฟี้ยว ปืนระเบิดอีก3ป้อม พระเจ้า ตอร์ปิโดแบบล็อกอีก TE 203โคตรเท่ เฮลิคอปเตอร์1ครับ ป้องกันทางอากาศ4ป้อมเปลี่ยนได้ และ คินซอ missile ที่เป็นไซโลนะครับ ใช้ต่อต้านอากาศยาน ผมว่ามันต้อง the best มากแน่ๆเลย นะ ยังไงเราไปดูเรื่องความโหดมันอีกทีหลังจากพรุ่งนี้นะฮะ เพราะว่าผมอาจจะทำไม่ทัน <laughs> ตอนนี้ที่เวลาที่ผมทำก็คือเที่ยงคืนครึ่งจะเป็นเวลานอนของผมเลยนะครับ และต่อมาเป็นเครื่องบิน tier 3นะฮะ เจ้านี่เป็น FA-18E Super Hornet นะครับ เป็น Hornet Update นั่นเอง เรามาดูกันว่ามันจะโหดไหมอีกทีนะครับ ส่วนอาวุธของมันเนี่ย ผมยัง บอกไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องทำให้ดูอีกทีนึงนะฮะ แต่ที่เห็นก็คือปืนใหญ่1 ปืนยิงระเบิด3เลยนะ แล้วก็ missile 1นะฮะ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีหนึ่งสำหรับเจ้า FA-18E Super Hornet นะครับ อย่างเท่เลย แล้วก็นี่ครับเฮลิคอปเตอร์ใหม่อย่างเท่ เอาแล้วความเท่บวกความแหลกกลับมาแล้วฮะ เครื่องผมร้อนจีเลย สำหรับเครื่องบินของสัญชาติอเมริกานะครับ SMH 47N Chinook นะฮะ เจ้านี่ปืนกล4กระบอก missile 2ตอร์ปิโดอีก2 เข้ามาเป็น Battle Pass tier 3นะฮะ เหมือนเครื่องบินเมื่อกี้เลย missile Swarmer remodel มาใหม่นะฮะ โคตรเท่ อู้ ชิปหายแล้วล่ะ RBK 1 RBK 1ก็คืออะไรอ่ะ เป็นปืนยิงระเบิดเป็นนิวเคลียร์ฮะโอ้ต้องลองแล้ว ขอลองให้เพื่อนๆดูหน่อยละกันก่อนไปทดสอบจริง อยากเห็นน่ะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย แค่นี้ยังแหลกไม่พอใช่ไหม แค่นี้ยังแหลกไม่พอใช่ไหม โอ้ นิวเคลียร์ เท่ โคตรเท่ ไม่อย่างเท่เลยไม่อย่างโกง ขออีกดอกนะฮะ เท่จริง ปืนระเบิด เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ต่อไปเป็น skin ซามัวอีเวนต์นะฮะ อันนี้หรือเปล่าเนี่ยซามัวอีเวนต์ หุย เคโคตรน่ากลัวเลย ตกใจเลยเมื่อกี้ ลายไม่อย่างน่ากลัว ลายแรกก็เฟี้ยวแล้วอะ ลายที่สองฮะ เป็นโอ้โหสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน แล้วก็เรือ TF 2000 ที่ผมรีวิวไปนะครับ ที่เหลือก็ประมาณนี้ อัปเดตนี้นะ เดี๋ยวยังไงของผมมารีวิวให้ดูอีกทีนึง เพื่อนๆอาจจะดูงงๆหน่อยครับ เพราะผมรีวิวในโทรศัพท์แล้วมันเหมือนจะแหลกนะฮะ และอันนี้ก็คือข้อมูลอัปเดตใหม่ทั้งหมดนะครับ ถ้ามีอะไร ผิดพลาดหรือว่าไม่ได้รับข้อมูลเนี่ย เดี๋ยวผมมาชี้แจงเพิ่มทีหลัง หรือว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีเจอปืนครับ สวัสดีครับ